าชมนะคะ สามารถเข้าไปได้เลย
จะกินจริงเหรอ ให้กินไม่ได้ เดี๋ยวปวดท้อง ท้องเสียเนาะ เนาะ ไม่ต้องกินหรอกเนาะ เพิ่งจะท้องเสียมา ทำมอง
มาถึงแล้วนะ
ทำเศร้า
จุดชมวิวสันเขื่อนศรีนครินทร์
สีมันก็น่ากินซะด้วยสิ
โล่งมาก
เนาะ
ไม่มีคนเลยอ่ะ
สีมันน่ากินไหมเก้น
อาจจะเป็นเพราะว่าเราออกมาเช้ามากด้วย
สีน่ากินไหม
เลยแอบมาลุ้นหมอกยามเช้า แต่แค่นี้ก็สวยมากแล้วเนอะ
โอ้ไม่ลดละ มันกินไม่ได้ ให้กินแล้วเดี๋ยวท้องเสีย ให้ดูไหมให้ดูใกล้ๆ กินแล้วเดี๋ยวปวดท้องเนี่ย ปวดตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ย ปวดท้อง นั่งคิด นั่งคิด อืม ให้มองแต่ไม่ให้กิน อืม ทำอะไรก็ยอม อืม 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 เอาเข้าไป อ่ะ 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 อ่ะอ่ะเมื่อไหร่จะเลิกอ่ะ
เก็บภาพเสร็จแล้วก็ไปหามื้อเช้าทานกันค่ะ
อ่ะ <laughs> ทำไม
เราแวะทานมื้อเช้าที่ตลาดสดเอราวัณ
มันท้องจะเสียเนี่ย เห็นเปล่า มันเป็นมะม่วง ไม่ใช่ทุเรียน
ได้หมูปิ้งคนละสามไม้กับข้าวเหนียวคนละห่อ
ใครจะป้อนไม่มีใครป้อนเก้นหรอก
มื้อเช้าเรากินกันแค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ
หืม ไม่มีใครป้อนเก้นหรอก ท้องเสีย ขี้แตกขึ้นมาทำไงอ่ะ หืม ทำไงอ่ะ ต้องไปหาหมอเสียตังค์อีก เนาะ
ทริปวันนี้ยังไม่จบนะคะทุกคน เพราะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่
เอาขนมหมาดีกว่า
อุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณ
เอาเปล่ามาไปเอาขนมหมาให้เอาไหม
ค่าเข้าอุทยานจะอยู่ที่
เอาไหม
ผู้ใหญ่คนละ หกสิบ บาท เด็กคนละสามสิบบาท
โมหาคนหาคนป้อนไว้
รถจักรยานยนต์คันละ ยี่สิบ บาท และรถยนต์คันละ สามสิบ บาทค่ะ พี่พนักงานที่จ่ายตั๋วให้เขาบอกเราว่า
อืม อืม อืมอืมอืมกระพริบ
วันนี้มีกองถ่ายละครที่น้ำตกชั้นสองและสาม ไม่สามารถถ่ายภาพหรือเล่นน้ำได้ แต่ชั้นอื่นๆสามารถเล่นได้ปกติ พอได้ยินแบบนั้นก็แอบเสียดาย
อืม
ก็เลยมาซ้ำอีกวันหนึ่งถ้าทุกคนเห็นว่าชุดเราไม่เหมือนกัน
พอแล้ว มองจนจืดมาแล้ว